ดีหมดยังขยะ นะ
นี่หมดแล้ว
เออ มาก็ช่วยกันหน่อยฮะ ขวดเบียร์เป็นลัง สองลังมั้งเมื่อคืน
เบียร์อะไร
กินไม่เก็บเลย ก็ขวดเบียร์ นี่มันเก็บเลย ขวดเบียร์ ขวดน้ำ
เฮ้ย ไอ้นี่แก้วใครวะ
แล้วก็เนี่ย มึงไม่ช่วยอะไรเลยจิ๋ว พี่ไม่รู้จะพูดไงละ
ช่วยอะไรอ่ะ
ลี่เนี่ย บิลลี่มันยังช่วยจัดเก็บกวาดบ้าน เก็บขยะ
ก็ถังขยะมันสูง
กูก็เหนื่อย ถังขยะเหี้ยอะไรสูง กวาดบ้านเนี่ย
ถังขยะอยู่นี่จิ๋ว
เออ
เอา กูมองทางนู้น
ไม่ใช่ ถังขยะอยู่นี่
กูมองอยู่หน้าบ้าน
เนี่ยกูเก็บเดี๋ยวดูกูเนี่ย บอกตรงว่าหัวกูเหม็นไหม
อะไรนะ
มึงดูว่าหัวกูเหม็นไหม
หัวเหม็น
เนี่ยป้องกัน
กูป้องกันเนี่ย หัวกูเหม็นไหม กูเก็บหมดแล้ว
ขยะ
ทั้งขยะทั้งอะไรกูไปทิ้งหน้าบ้านหมดเนี่ย มึงนั่งอยู่เฉยๆ อ่ะ มึงช่วยอะไรกูมั้งป่ะ
เอา แล้วจะเลือกทำไมให้เกะกะคนอื่นเขา
มันไม่เกี่ยวกับเกะกะหรอกเพื่อน
มันเกะกะ